โอ้น้ำยำเขาให้กันอย่างนี้เลย โอ้ใส่ถั่วด้วย ว้าวอันนี้ตำอะไรคะเนี่ยหอมจังเลย
นี่ตำลาวค่ะ
ตำลาว อืมหอม ก็คือตำลาวไม่ใส่น้ำตาลเหรอคะ
ค่ะตำลาวไม่ใส่น้ำตาล
อืม อ๋อเขาเรียกตำลาวนี่กุ้งเต้นโอ
อันนี้กุ้งเต้น้จ้า กุ้งเต้นสด
โห เขาทำกันเขาแบ่งแผนกกันชัดเจนนะคะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่แก่งคุดคู้ค่ะที่จังหวัดเลยนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่น่ามาท่องเที่ยวมากๆเลยแล้วก็มีของกินด้วยและคลิปนี้นะคะโมจะพามาที่ร้านอาหารตามสั่งค่ะซึ่งเขาเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะที่แบบคนพื้นที่แถวนี้ค่ะซึ่งน่ารับประทานมาก มีหลากหลายอย่างเลยข้าวส้มตำนะคะ แล้วก็เมนูปลาอะไรเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนั่นคือร้านอาหารกลุ่มแม่บ้านอาหารพื้นเมืองแก่งคุดคู้นะคะไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูอาหารค่ะ อ๋ออันนี้ประเภทผัดนะคะแล้วก็ส้มตำอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
นี้ค่ะ
ส้มตำปลาเผา
ต้มยำต้มยำเป็น
ไก่ย่างอยู่ทางด้านนี้นะจ๊ะนี่อ่า สวัสดีค่ะทางด้านนี้เป็นส้มตำเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ โอ
ส้มตำกุ้งเต้น้ค่ะ
เป็นส้มตำกุ้งเต้นจ้า
ส้มตำกุ้งเต้นหมวดนี้นะคะ เปิดทุกวันไหมคะ
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดนะคะ
ค่ะ
อ๋อไม่มีวันหยุดเลย
ค่ะไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ
แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงค่ะ
ห้าโมงเย็นเลยนะคะโอ้โห อันนี้ตำอะไรคะเนี่ยหอมจังเลย
นี่ตำลาวค่ะ
ตำลาว อืมหอม ตำลาวหอมจังเลยเธอ
ตำปลาร้า
อืม
ตำลาว
ก็คือตำลาวไม่ใส่น้ำตาลเหรอคะ
ค่ะตำลาวไม่ใส่น้ำตาล
อืม อ๋อเขาเรียกตำลาวนี่ เราไม่ได้สั่งตำลาวไง เราสั่งตำซั่ว นี่หืมน่ากิน นี่ค่ะโชว์หน่อยนะคะนี่หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ นี่กุ้งเต้นโอ
อันนี้กุ้งเต้น้จ้า กุ้งเต้นสดๆ
โห
กุ้งจากแม่น้ำนะคะ
กุ้งแม่น้ำ อืมขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทอดกุ้งทอดนะคะ อุ้ยเขาทำต่อปะ นี่ทุกคน แพเท่าไหร่คะเนี่ย
แค่ละห้าสิบจ้า
แพละห้าสิบบาทนะคะ เป็นกุ้งฝอยเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นกุ้งฝอยกุ้งแม่น้ำทอดจ้า
อ๋อ อ๋อค่ะ เขาทำกันเขาแบ่งแผนกกันชัดเจนนะคะ อันนี้ยำวุ้นเส้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูยำวุ้นเส้นกัน อืม โอ้น้ำยำเขาให้กันอย่างนี้เลย นะคะ คนให้ดูหน่อยนะจ๊ะ โอ้ใส่ถั่วด้วย น่ากินนะ เขาก็จัดจานค่ะ
เอาเอาเอาเวลาทำไหมคะกุ้งเต้น
ได้ค่ะ
ทำไงคะ
หนึ่งไข่เจียวหนึ่ง
นี่
แกงจืดไข่เจียว
ว้าว สุดยอด ทำสองเตาเลยนะจ๊ะ ดูไข่เจียวกันก่อน นะคะ ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูค่ะ นี่ อันนี้เป็นไข่เจียวจ้า อ่า ใส่น้ำมันก่อนนะคะ มีแม่ครัวสองคนนะคะ แค่ไข่เจียวก็น่าทานแล้วอะ ว้าว
แป๊บแป๊บ
เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ไข่เจียว ขอบคุณค่ะ นี่ อันนี้คือกุ้งนอนใช่ไหมคะ
ไม่อันนี้
ไม่
กุ้งเต้นนั่นแหละค่ะ
เพิ่นสั่งกุ้งเต้นไปแล้วเพิ่นไม่กิน
อ๋อ
ก็เลยต้อง
ต้องคั่วมาคั่วใหม่
ค่ะ
อ่าแล้วก็
นี่คั่วกุ้งให้สุกนะคะ อืม อืม ก็จะเป็นกุ้งสุกสามารถกินได้เลยนะคะ
ค่ะได้เลย
ค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นใส่หมูสับ อืม
ยายในหม้อหรอ
นี่
จานหม้อด้วยนึงนะ
ใส่ผักจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ว้า นี่สุกแล้วเห็นไหม นี่ค่ะน่ากินนะ ได้ค่ะ ว้าว นี่ น่ากินมากทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะนี่เป็นบริเวณที่นั่งรับประทานนะคะติดริมแม่น้ำโขงเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยมีพัดลมเพดานด้วยนะ นี่ค่ะน่ากินไหม อันนี้ตำซั่วจ้า ยำหมูย่างอันนี้ไก่ย่างจ้าอันนี้กะเพราเนื้อปลาเผานะจ้า เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะเดี๋ยวโมขอกินส้มตำก่อนค่ะตำซั่ว เป็นยังไงเนาะ นี่ ทานเลยค่ะ อ้าวมาชิมเลยค่ะ อืม ปลาร้าหอมค่ะออกหวานหวาน ต่อไปเรากินหมูย่างกันค่ะ ยำหมูย่างรสชาติเป็นไง นี่ค่ะ ทานเลย อืม หอมข้าวคั่ว เปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ เรามากินกะเพราเนื้อกันบ้างค่ะ กะเพราเนื้อนี่ ทานกับข้าวนะคะ ทานเลยค่ะ อืม กะเพราเนื้ออร่อย ไก่ย่างค่ะ หมูขอตักอันนี้เลยนะ ดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง อืม อืม ไก่ย่างหอมๆนัวๆเค็มนิดๆไม่หวานค่ะอืมอร่อย อืม อร่อยเลยค่ะ
เปิดตา
อืม
ร้อนๆกันเลย
เปิดปลาค่ะทุกคน กินร้อนๆเลย
อ๋อไม่เล่นมุกเหรอ
อืม ปลาสดมาก ปลาดีมาก เอา ขอทานกับน้ำจิ้มนะ ปลานี่เขาก็มีแบบว่าเครื่องอะไรมาให้ด้วยนะ ทานเลยค่ะ
เมี่ยงเมี่ยง
อืม รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆ เดี๋ยวโมขอตัวกินกับครอบครัวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel